ปิยโตชยะเตโสโก ที่ใดมีรักที่นั่นมีแต่ความเศร้าโศก ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวงย่อมเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าในภัทรกัปบนโลกมนุษย์ตามลำดับ พระพุทธเจ้าองค์แรกชื่อพระกุสันทะ พระพุทธเจ้าองค์ที่สองชื่อพระโกนาคมนะ พระพุทธเจ้าองค์ที่สามชื่อพระกัสสปะ พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ชื่อพระโคตมะ พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าชื่อพระเมตไตร ในปัจจุบันเราอยู่ในช่วงของพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่คือ โคตมะพุทธเจ้ามีพระนามเดิมในภาษาบาลีว่า สิทธัตถโคตมะ หรือมีชื่ออื่นๆคือพระศากยมุนี พระพุทธโคดมมีอายุพระพุทธศาสนา 5,000 ปี ซึ่งอีกประมาณ 2,500 ปีจะเกิดเหตุการณ์กาลียุคแล้ว พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า พระศรีอริยเมตไตรจะจุติลงมาบนโลก เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาใหม่อีกครั้ง พระศรีอริยเมตไตร หรือที่นิยมเรียกว่าพระศรีอริยะเป็นพระโพธิสัตว์ ผู้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้า และองค์สุดท้ายแห่งภัทรกัปนี้ พุทธศาสนิกชนเชื่อว่าเมื่อศาสนาของ พระโคตมพุทธเจ้า สิ้นสุดไปแล้วโลกจะล่วงเข้าสู่ยุคแห่งความเสื่อมถอยอายุขัยของมนุษย์ลดลงจนเหลือ10 ปีก็เข้าสู่ ยุคมิคสัญญีผู้สลดใจกับความชั่วก็หันมารวมกลุ่มกันทำความดีจากนั้นอายุขัยเพิ่มขึ้นถึง1 อสงไขยปีแล้ว จึงลดลงอีกจนเหลือ 80,000 ปีในยุคนี้จะมี พระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบารมีครบ80 อสงไขย แสนมหากัปลงมาตรัสรู้เป็นพระเมตไตร พุทธเจ้า พุทธพยากรณ์เกี่ยวกับพระศรีอริยเมตไตรพบในงานเขียนของทุกนิกายของศาสนาพุทธดังเช่นหลักฐานจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 11 พระสุตตันตปิฎกเล่ม 3 ทีฆนิกาย ปาติกวันจักรวัติสูตร ซึ่งเป็นพระไตรปิฎกของพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท โดยถือกันว่ารักษาเนื้อหาได้สมบูรณ์ที่สุดในบรรดาทุกนิกาย ดังนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์มีอายุ 80,000 ปี พระผู้มีพระภาคทรง พระนามว่าเมตไตรจักเสด็จอุบัติขึ้นในโลกพระองค์เป็นอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชา และจรณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนก พระธรรมเหมือนตถาคตอุบัติขึ้นแล้วในโลกในบัดนี้เป็นอรหันตรัสรู้เอง โดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะไปดีแล้วรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนก พระธรรมพระผู้มีพระภาคพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้นจักทรงทำโลกนี้ พร้อมทั้งเทวโลกมารโลก พรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งด้วยพระองค์เองแล้วทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดา และมนุษย์ให้รู้ตามเหมือนตถาคตในบัดนี้ทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลก พรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตถาคตเองแล้วสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดา และมนุษย์ให้รู้ตามอยู่พระผู้มีพระภาคพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้น จักทรงแสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดทรงประกาศ พรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเหมือนตถาคตในบัดนี้แสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพระผู้มีพระภาคพระนามว่า เมตไตรพระองค์นั้นจักทรงบริหารภิกษุสงฆ์หลายพัน เหมือนตถาคตบริหารภิกษุสงฆ์หลายร้อยในบัดนี้ฉะนั้น เมื่อย้อนไปในยุคของ พระสิริมัตพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตร เสวยพระชาติเป็น พระมหากษัตริย์พระนามว่าพระเจ้าสังขจักรแห่ง นครอินทปัตวันหนึ่งทรงทราบว่า พระพุทธเจ้าเสด็จมาใกล้ๆเมืองอินทปัตทรงดีพระทัยยิ่ง จึงรีบเสด็จไปด้วยพระบาทหนึ่งวัน พระบาททั้งสองก็แตกช้ำวันที่สามพระชงก็แตกยับพระโลหิตนองวันที่สี่ ไม่สามารถเสด็จต่อไปได้แต่ด้วยพระวิริยะและจิตมุ่งมั่นที่จะเข้าเฝ้า จึงกระเถิบไปด้วยพระอุระพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยญาณทิพย์ จึงทรงจำแลงพระวรกายมาเป็นมารพนุ่มขับเกวียนมาจะพาไปถึงที่พำนักของพระพุทธเจ้าพระอินทร์ และมเหสีทั้งสี่ได้แปลงเป็นหญิงชายนำห่อข้าวทิพย์และน้ำทิพย์มาให้เสวย เมื่อพระองค์หายบอบช้ำจึงเสด็จไปในพระวิหารเพียงแรกพบพระพุทธเจ้าก็ทรงสลบลงด้วยความปลื้มปิติเมื่อฟื้นพระวรกาย จึงตรัสว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า และมิได้ตรัสอะไรได้อีกด้วยความยินดีพระทัยพระองค์ขอสดับธรรมของพระพุทธเจ้าเพียงบทเดียว เพราะไม่มีสิ่งใดถวายบูชาพระธรรมเทศนา จึงทรงตัดพระเศียรศีรษะด้วยพระนขาเล็บถวายเป็นพุทธบูชา พระประวัติของพระเมตไตรที่มีบันทึกในเอกสารต่างๆ เช่นอนาคตวงศ์สรุปได้ว่า พระโพธิสัตว์จะจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตมาถือปฏิสนธิในตระกูลพราหมณ์ในครรภ์ของนางเมตไตรภรรยาของสุพรหมพราหมณ์ปุโรหิตของพระเจ้าสังขจักรแห่งเกดีนคร เมื่อประสูติได้มีนิมิต32ประการแล้วก็บังเกิดปราสาทสามหลังเพื่อเป็นที่ประทับเมื่อพระชนมายุ 8,000 ปีทอดพระเนตรเห็นนิมิตทั้งสี่ จึงทรงพอพระทัยในการบวชเสด็จขึ้นไปสู่ปราสาทก็ลอยขึ้นสู่อากาศมาลงที่ใกล้โพธิมณฑลเท้ามหาพรหมอัญเชิญอัฐบริขารมาถวาย พระโพธิสัตว์ทรงเอาพระขันแก้วตัดพระเมาลีทรงรับเครื่องอัฐบริขารที่เท้ามหาพรหมนำมาถวายผนวดแล้วบำเพ็ญเพียรมีคนบวชตามเป็นอันมากพระโพธิสัตว์ประทับนั่งเหนืออปราชิตบัลลังก์ในปฐมยามทรงบรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณในมัชฌิมยามทรง ทำให้แจ้งทิพยจักษุญาณในปัจฉิมยามทรง พิจารณาปัจจัยาการ12ประการในเวลารุ่ง อรุณทรงบรรลุ ซึ่งพระสัพพัญญุตญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใต้ต้นกากทิง พระศรีอริยเมตไตร พุทธเจ้ามีพระฉัพพรรณรังสีจากพระวรกายทำให้สว่างไสวทั้งกลางวัน และกลางคืนคนทั้งหลายอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์บริโภคข้าวสาลีที่เกิดจากพระพุทธานุภาพ พระศรีอริยเมตไตรจะมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งมาในอนาคตโลกนี้ จะมีความสงบสุขและพระศาสนาจะมีความรุ่งเรืองกว่าพระศาสนาของพระพุทธเจ้าในองค์ปัจจุบันนี้ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า จะมีพระอริยบุคคลมากกว่า และประชาชนจะมีความสุขอย่างยิ่งคือจะไม่มีเรื่องร้อนใจเลยทุกคนพอใจใน ความเป็นอยู่ ไม่มีการเบียดเบียน ตอนนอนไม่ต้องปิดประตูก็ได้บ้านเลยไม่ต้องทำประตูก็ได้เรื่องคนร้าย หรือขโมยก็ไม่ต้องกลัว แล้วก็คนจะเป็นคนดีเหมือนกันหมดไม่มีคนพาล จนกระทั่งลงจากบ้านก็ไม่มีใครจำได้ว่าใครเป็นใคร เพราะมันดีเหมือนกันหมดมันสุภาพเหมือนกันหมด มันสวยเหมือนกันหมด จนเมื่อกลับเข้าบ้าน จึงจะจำได้ว่านี่คือภรรยาของเรา นี่คือสามีของเรานี่คือลูกของเรา และต้องการอะไรก็ได้มันมีต้นไม้พิเศษ ที่เรียกว่าต้นกัลปพฤกษ์ อยู่ทุกทิศอยากได้อะไร ก็ไปขอที่ต้นไม้จะสะดวกสบายแต่การคมนาคม การไปการมาจนว่าน้ำในแม่น้ำนั้น จะไหลลงข้างหนึ่งจะไหลขึ้นข้างหนึ่ง เพื่อจะสะดวกต่อการใช้เรืออยู่กันเป็นผาสุกไม่มีอันธพาลทุกอย่างได้อย่างใจ แม้พระศรีอริยเมตไตรจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล ที่พระโคตมะ พุทธเจ้า ได้ทรงพยากรณ์ไว้ ข้อมูลจากวิกิพีเดียสารานุกรมเสรี ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ